เป็นได้เล่าเลยทุกอย่างเลย
มีขอท่านจ้ะ อู้ หลายแต่
ไข่ติ
พี่มาพี่มาพี่เอานั่นมาพี่เร็วๆ
ไปไปไป ปาดมันเต็มตาเลยติ
ปากห่าง <laughs> ห่างเลยเนาะ
โอ้ให้มันตื่นเต้นเนาะ บุกเลมอนนี่ว่าตื่นเต้นเนาะ เครื่องตาผ่านไปโลนึงแล้ว โอ้ยเฮียแล้ว
เอ้ามันสิกัดเจ้าของได้ละออกมาไว้ไกลเจ้าของหั่น
ก็ยังว่า
ไว้ไกล เอาน่ะไปไว้มันค่อยๆเอาไป
แทนที่สิเดมาพี่
นี่บ่ โอ้ไข่ถาก เอาไข่ถากว่ะ เอาพี่ แต่ว่า แล้วก็เทแป้งใส่เลยเด้อ โอ้ไข่ถากอีหยังวะ คือกัน นะ อันนี้มันเป็นทางกับทางเขาเจ้าของว่ามันเป็น เดี๋ยวมาห้างมาเลย ว่ามันคือหลอด
ไข่เสียไป <laughs> ไข่เสีย
เอาไปก่อน เอาไปก่อน เอ้า ยังไม่ตาย